ล้างจานล้างจาน
ดูที่กุฏิว่าอยู่ที่กุฏิว่า
ทำให้มันโดนเสา
ขอบคุณมากขอบคุณ
น้องป้าเนาะ
อืม และ ทำบุญแล้วก็อันเนี้ย ล้างถ้วยล้างชามให้พระ หรือในบุญคู่
ใช้พลัง ยานี่บะ
น้ำยาอะไรล้างจาน
เออ มาทำเอง
ที่เขาแย่งเอาไปนะเพราะว่ามันเป็นของที่นี่ล้างจานที่นี่
ใช้พลัง
ใครเอาไป อยู่ที่กุฏิหรือเปล่า แล้วก็เป็น
ใช้พลัง ล้างจานล้างจาน
ขอบคุณมากขอบคุณ
จาน ทำบุญเสร็จแล้วก็มาละ ทำบุญด้วยแรงกายนะ
ใครเอาไป อยู่ที่กุฏิหรือเปล่า แล้วก็เป็น
นะ
ใครเอาไป อยู่ที่กุฏิหรือเปล่า แล้วก็เป็น
มีชามอยู่ทางโน้น บอกมีชามอยู่ทางโน้น
มีมีที่กุฏิพระ เขาต้องไปล้างที่กุฏิพระมีบาตรพระ
ล้างจานล้างจานสวัสดีค่ะ
นี่นี่เอาเอาไปนี่ไปนี่ใส่น้ำเปล่าล้างชามที่สองไอ้นั่นไม่คว่ำกระมังคว่ำชาม
ช่วยกันล้าง เสียพลัง ตอนนั่งต้องใช้พลัง เบา ไม่งั้นเก้าอี้มันจะ
เออเอาทำไม
สวัสดีค่ะ ล้างถ้วยล้างจานนะคะ
ใครเอาไปเนี่ย อยู่ที่ที่ถูกหรือเปล่า เราก็ไป
ล้างถ้วยล้างจาน อ่ะ <laughs> เอาน้ำยามาอันน้ำ ล้างจานล้างจาน
ขอบคุณมากขอบคุณ
ทำบุญเสร็จแล้วก็มา ทำบุญด้วยแรงกาย ใช้พลัง
ที่ไม่เอาไปนะเพราะว่าเป็นของที่นี่ล้างจานที่นี่ นี่นี่เอาเอาไปนี่ไปนี่ใส่น้ำเปล่าล้างชามที่สองไอ้นั่นไม่คว่ำกระมังคว่ำชาม ขอบคุณมากขอบคุณ
ทำบุญเสร็จแล้วก็มา ทำบุญด้วยแรงกาย ล้างถ้วยล้างจาน อ่ะ <laughs> เอาน้ำยามาอันน้ำ ป้าเนาะ
อืม และ ทำบุญแล้วก็อันเนี้ย ล้างถ้วยล้างชามให้พระ หรือได้บุญเพิ่ม
ไปเถอะตรงนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวทำสองคนก็เสร็จ ป้าไปล้างทางโน้นไป ไปเถอะตรงนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวทำสองคนก็เสร็จ ป้าไปล้างทางโน้นไป
แม่ ขอบคุณขอบคุณ แม่ คนอ้วนเนี่ย
ไปเถอะตรงนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวทำสองคนก็เสร็จ ป้าไปล้างทางโน้นไป มีชามอยู่ทางโน้น บอกมีชามอยู่ทางโน้น
มีมีที่กุฏิพระ เขาต้องไปล้างที่กุฏิพระมีบาตรพระ
ป้าเนาะ
อืม และ ทำบุญแล้วก็อันเนี้ย ล้างถ้วยล้างชามให้พระ หรือได้บุญเพิ่มฉันก็ดูที่กุฏิว่ามันอยู่ที่กุฏิว่า
ต้องให้มันโดนเสา เออ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะสวัสดียานี่บะ
น้ำยาอะไรล้างจาน
เออ มาทำเอง
ดูที่กุฏิว่ามันอยู่ที่กุฏิว่า
ต้องให้มันโดนเสา เออ
แม่ ขอบคุณขอบคุณ แข็งแรง แม่ คนอ้วนเนี่ย
ล้างถ้วยล้างจาน อ่ะ <laughs> เอาน้ำยามาอันน้ำ ล้างจานล้างจาน
ขอบคุณมากขอบคุณ